สำหรับ เมนูวันนี้ครับผม เราจะ ใต้น้ำไก่บ้านนะผม เอาที่มาเก็บ ผักเขาก่อนเนาะสมุนไพร กะเพราครับผม กะเพราบ้านนี่หอมคักเลยเนี่ย นี่ก็เป็น ต้นหอมครับ อันนี้เราเก็บไว้แล้วเนาะ บ้านเราเนาะ บ่ต้องซื้อครับผม นี่ครับ ไก่เราครับผม สับอยู่ นี่ก็เป็น เครื่องทั้งหมดเนาะจัดจ้าน พริกตะไคร้หัวหอมใบมะกรูดข่า กะเพราครับใส่บักเขือจักหน่อย การตำเครื่องครับผม ใส่เกลือกันเนาะ ตำครับ การตำตะไคร้ <laughs> ใส่พริกครับ เผ็ดหลายเผ็ดน้อยตามใจชอบเลยครับผม ต่อไปก็ใส่หัวหอมเลยครับผม เอาใส่ใบมะกรูด นิดนึงครับ แล้วก็ กะเพรานิดนึงครับผม อันนี้ก็เอาไว้ใส่ตอนขึ้นหม้อครับ ใส่ไก่ลงไปในหม้อนึงครับ ตักเครื่องใส่ครับผมมาเลย ครับ มาตรฐานสากลน้ำล้างครกครับผม ครับเรียบร้อยครับ ไปอะ ใส่ไปเลยเนี่ย เอาใบมะกรูด ลูกโดด ใส่ปลาร้าครับ นี่หลายได้จักหน้อยนัว ชูรสครับผม น้ำปลานิดนึง คนเลย มีใส่มะเขือนำด้วยนะ
เอาตรงที่ไปให้ตาย เขาบอกว่าหัวมันล้วน
ครับ เรียบร้อยครับเราก็ ค้างหม้อเลยครับนี่ เราต้องหาภาชนะนี่ ที่มารองรับน้ำเย็นข้างบนเนาะ
อุ่นน้ำก่อนค่ะ
บอกให้มันมีรอยรั่วให้มันพอดีกับปากหม้ออย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็เอาน้ำมาเติมใส่ นี่ครับประมาณนี้เนาะ เราก็คอยเช็คดูว่าถ้าน้ำข้างบนนี้มันร้อนเนาะ เราก็ต้องเปลี่ยนเนาะประมาณ4น้ำ5น้ำเนาะ จนกว่าไก่เราที่สุกเนาะ นี่ครับ <coughs> เปลี่ยนไปแล้ว1น้ำครับผม นี่น้ำร้อน เอาให้เปื่อยดีครับ4น้ำ5น้ำครับผม ใต้น้ำครับ ไป มาเด้อครับเด้อ กินข้าว